มีธรรมะ สั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรม ของพระบรมศาสดา เพื่อจะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจ ทีนี้การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสว่ามันเป็นความยาก นะที่จะได้ความ นะอัตภาพความเป็นมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย นะยากขนาดไหนนะพระองค์ ตรัสกับสาวกว่านะ ระหว่างเศษดินเนี่ยปลายเล็บเนี่ยที่เราเขี่ยขึ้นมา กับดินในมหาปฐพีเนี่ยอย่างไหนมีมากกว่ากัน นะ สาวกก็ตอบว่าดินในมหาปฐพี มีมากกว่ามาก นั่นแหละ มนุษย์ที่ตายจากความเป็นมนุษย์และจะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นะเพราะฉะนั้นการมาเป็นมนุษย์จึงเป็นการที่ยาก ตอนนี้การมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย นะก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาพบกับ นะศาสนานะ เสมอไป นะเพราะว่าบางคนเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มาปรากฏใน ช่วงที่ไม่มีพุทธศาสนา หรือไปปรากฏไปเกิดในสถานที่ที่ไม่มีพุทธศาสนา หรือมาเกิดแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ยังไม่ได้มาตรัสรู้ มันมีเหตุปัจจัยอีกมากมาย นะ ทีนี้เมื่อเรามีโอกาส ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แล้ว นะพระพุทธองค์ก็มาตรัสรู้แล้ว แล้วก็ธรรมวินัยก็เจริญไปทั่วโลกแล้วเนี่ยจึงเป็นโอกาสดี นะที่เราจะ เข้ามาสู่นะ ความเป็นจริงของธรรมชาติในสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ สี่ประการนะคือทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคนะ ทีนี้ นะเมื่อได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เร่งทำความเพียร นะเร่งทำความเพียรเพื่อการที่จะหลุดออกจาก สังสารวัฏหรือออกจากทุกข์นี้นะ ตอนนี้การเร่งทำความเพียรนี่แข่งกับภัยในอนาคตนะภัยในอนาคตที่มันกำลังจะมาปรากฏมีอะไรบ้างนะพระองค์จะตรัสอยู่5ประการ ก็คือประการที่1นะก่อนที่ความแก่จะมาถึง นะคนเราเมื่อมีความแก่มาเยือนแล้วเนี่ย จะเร่งความเพียรก็ลำบากละ นะจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยจะทำอะไรก็โอยนะ ประการที่2นะก่อนที่ความเจ็บไข้จะมาเยือน นะเมื่อกายนี้มีความเจ็บความไข้เข้ามาเยือนแล้วเนี่ยการปฏิบัติก็เป็นไปได้ยากขึ้นนะ ประการที่3ก่อนที่ข้าว ปลาอาหารจะหายากนั่นคือการตกทุกข์ได้ยากนะแร้นแค้นการปฏิบัติก็ยากนะเพราะจะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นะ ประการที่ 4 ก่อนที่จะมีโจรเกลื่อนเมืองคำว่าโจรเกลื่อนเมืองก็คือเกิดความทุจริตนะการคอร์รัปชัน นะการเห็นแก่ตัวการเบียดเบียนกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง นะอันนี้ก็จะทำให้ความเพียร นะเป็นการเร่งความเพียรที่เป็นไปได้ยาก และประการสุดท้ายก่อนที่สงฆ์จะแตกแยก นะนั่นคือการที่ สงฆ์ทั้งหลายภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสงฆ์สาวกทั้งหลายเนี่ยนะเริ่มจะแตกแยกกันนะของกูถูกนะ ของมึงผิดของมึง ผิดของกูถูกมันเป็นอยู่อย่างนี้นะเมื่อความแตกแยกมาปรากฏแล้วเนี่ยนะการเร่งความเพียรการศึกษาก็จะเป็นไปได้ยากนะ ฉะนั้นนะเมื่อเรามีอัตภาพเป็นมนุษย์แล้ววันนี้ยังไม่แก่วันนี้ยังไม่เจ็บอาหารการกินก็หาได้ง่าย นะ สังคมบ้านเมืองก็ยังปกติดีอยู่สงฆ์ก็ยังไม่แตกแยกเพราะฉะนั้นให้เร่งทำความเพียรนะเพื่อแข่งกับภัยในอนาคตนะ นี่คือธรรมะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ